ทักทายทุกคน เช้านี้เรากำลังเดินทาง ไปเที่ยวกัน ไปเดินเบิง ภายในเมือง บรรยากาศในเมืองของ Dénia ทุกคน จะห้อยผ่านและเดินรอบๆ สถานที่ท่องเที่ยว โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาเที่ยวทะเล ดูเรือ ดูวิว ทะเล กับบรรยากาศ เมือง ท่องเที่ยวของสเปน Dénia เดทุกคน เราก็จะมาเที่ยว เจอกันครับ กับการเดินทางเที่ยวสเปนสี่วัน แต่วันนี้ไม่ได้แบกเป้ครับ เพราะว่าเป้อยู่ในห้องแล้วตอนนี้ โอเค ไปเรื่อย ถ้าจอดเรือทุกคน เอ่อ ลำไหนบ่เรือเฮา จำบ่ได้เด้นี่ลำไหนนี่
Yang yang artista Tom Goldman.
วิวสวยมากครับทุกคน โอ้วิวงามแฮง แต่มองในกล่องสิบ่รู้ว่าจะงามแบบที่เฮามองด้วยตาเปล่าหรือบ่ ก็บอกเลยว่าสวยงาม เฮ้ยมีปลาพร้อมมีปลาพร้อมนั่นๆๆๆ เฮ้ย เฮ้ย ปลา แม่นอยู่บ้านเฮา เที่ยวทะเลกันทุกคน
Yeah, like but surely can go down.
ดูท้องฟ้าก่อน แดดร้อนมาก เราก็มาเที่ยวทะเล โอเค ให้ทุกคนดู
ที่รัก take care.
<laughs> ทุกคนดูคุณนะ เรากำลังจะไปตรงโน้นกัน เราเดินไปตรงนู้นไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอติดตาม วันนี้เราจะตะลุยฝั่งริมทะเล โอเค ไปกัน โอ้อาลันอาลัน